รองอร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
เราไปดูนะครับว่าเมนูแรกเราจะเป็นอะไรและต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนแรกเราก็ผสมผักบุ้งไทยกับน้ำตาลทรายและซอสหอยนางรมเข้าด้วยกันเตรียมไว้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงในกระทะ ผัดกระเทียมและพริกขี้หนูจนมีกลิ่นหอม เติมกะปิที่ละลายไว้ลงผัดจนมีกลิ่นหอมยวนใจ สุดท้ายก็เพียงใส่ผักบุ้งลงไปผัด ใช้ไฟแรงผัดให้เข้ากันจนสุกทั่วดี ตักใส่จาน บีบมะนาวก็พร้อมรับประทานได้เลยครับ
รองอร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง